นี่นะครับ
เพราะว่าหินเนี่ย พระธาตุเนี่ยที่เราเอามาเนี่ยคือเราจะต้องเลือกร้านเลือกคนทำเพราะว่าหินเนี่ย
ครับ
หินก็เหมือนหินที่เขาเอามามันดีแต่ว่าหินที่ว่าออกไปจากพี่นะมันต้องหินพระธาตุสามยอดแท้แล้วหลายถ้ำเช่นอันนี้ถ้ำมังกร
ครับดู นะครับ
อันนี้ น่าจะเป็นถ้ำนางฟ้ามันหลายๆถ้ำมีถ้ำทิศหมานถ้ำดวงตามหาลาภเนี่ยเห็นไหมเป็นดวงตา
อืม ครับ
หลายๆถ้ำอันนี้ถ้ำทิศหมานมันจะมีแบบเหล็กไหล
อ๋อต้องมีลักษณะ
คือพี่ก็มีความรู้เรื่องหินพี่ก็ทำเรื่องนี้อยู่
ครับ
แล้วถ้าไป ทั่วๆไปเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นหินสามยอดไหมเพราะตอนนี้ขึ้นยาก
ของพี่นี่คือรับประกันแน่นอน
โอ้โหรับประกันไปจากหมวดเทิดเนี่ยรับประกัน
โอ้สวยงามมากเลย
เพราะว่าหมวดเทิดเนี่ย
FC
ส่วนใหญ่นะหมวดเทิดจะแจก
ถ้าไม่มีนี่ก็คือไม่แจกเลยใช่ไหมครับ
<laughs> หมวดเทิดแจกส่วนใหญ่จะแจกให้
ไม่ใช่ว่าทั้งหมดเนี่ยของเนี่ยจะมี
ใช่ก็
ก็คืออันนี้คือรุ่นนี้คือ
รุ่นนี้ก็คือ
หมดแล้วหมดเลยนะ
ใช่หมดแล้วหมดเลยก
หมดถุงนี้นะครับ ก็มีประมาณก็เหยียบร้อยอยู่มั้งประมาณนะถึงนะ
็ ใช่ประมาณใช่ใช่
ครับ FC ก็ รีบมากันเลยนะครับเนี่ย FC นะ
ถ้ามา
หมดเทิดใจดีอยู่แล้ว
ใจดีแล้วของหมวดเทิดต้องมีนี่ครับเห็นไหมครับต้องมีแกะสลักคำว่าพ่อปู่
นะ เดี๋ยวนะครับ นี่
นี่ถ้าไปยังหมวดเทิดต้องมีพ่อปู่นี่เป็นแบรนด์ของหมวดเทิด
นะครับ นะฮะ
พ่อปู่เพราะหมวดเทิดถ้าออกไปจากหมวดเทิดคือรับประกันแท้
นะครับ
แล้วก็ แท้แล้วฟรีด้วยนะ <laughs> ฟรีด้วย
แล้วก็ ถ้าผมดูหน้า FC นะ ถ้าเป็นดำหน้าร้านทั้งเอาดาวสิ่งขอนก็ได้นะก็หยุบ200-300เนี่ย
เพราะว่าที่เนี่ย ไต้หวันมาถ้าเป็นถ้ำนี้อย่างเดียวนะเส้นละพันเพราะหมวดเทิดเองก็ซื้อส่งไปให้เพื่อนนะเส้นละพันถ้าเป็นถ้ำเนี้ยมังกรเนี่ยถ้ำมังกรมันจะลายเนี่ยถ้ำมังกรล้วนๆเส้นละพันนะกำไรเนี่ย
ครับ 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 ถ้ามังกรถ้ามีอันนี้ถ้ามีอันนี้อยู่นะ ดูลายได้ด้วยว่าอันไหนถ้ำมังกร
เพราะ ใช่เพราะมันแยืก
ค อในนี้จะมีถ้ำมังกรทุกเม็ด
คือรวมหมดเลยคือที่ว่าหมวดเทิดมาเนี่ยถ้ำรวมจะรวมหมดเลย
อาจจะมีถ้ำมังกรทุกถ้ำ ครับ
จะรวมหมดแต่ว่าเน้นว่าเป็นดวงตาเห็นไหมเป็นดวงตาเห็นปะเห็นไหมเป็นดวงตาเห็นไหมนี่ก็ดวงตานี่ก็ดวงตาเป็นดวงตาหมดเลยเนี่ยพอหมุนมาก็จะเป็นดวงตาส่วนใหญ่เป็นดวงตาหมดเนี่ยเป็นดวงตาเห็นไหม
ครับ
ก็จะเป็นดวงตา ดวงตามหาลาภเป็นรหัสดี
อ๋ออย่างนี้นะ
เป็นรหัสดีเหมือนที่แอดมินใส่นั่นก็เป็นดวงตาเยอะเนี่ยจะเป็นดวงตา
ที่ใส่ปุ๊บขนตั้งเลยนี่ยังตั้งอยู่เลย
พอพลังงานเขามี
เป็นเหมือนเป็นพลังงานนะนี่ขนยังตั้งอยู่เลย
พลังงานเนี่ยเห็นไหมเขารูดเงี้ยเขาจะสื่อกันเห็นไหม
ใช่ ปุ๊บเรียกว่ามีพลังงานจริง
บืดยิ่งดันยิ่งดันเลยอะพลังงานมาก
นะฮะ
แล้วเฮงด้วยกันใครมาตัดผมแล้วก็เฮงด้วยได้ของดีด้วยได้กำไรครับ
FC นะ นี่นะ FC โปรโมทอีกรอบนึง
<laughs> โน่นโน่นรหัสอยู่นู่นครับ
นี่ รหัส
ใครมาเห็นเข้าร้าน
แล้วก็ FC ตอนแรก ดู อันนั้นคืออัตราค่าบริการนะครับแล้วก็มาอยู่ที่สำโรงนะครับชื่อร้านเรื่องของผมนะครับเข้ามา แยกในสำโรงเรียกฝั่งนี้เรียกสำโรงอะไรพี่
ใช่ฝั่งนี้ตลาดไฟไหม้
นะครับ
ไปไล่บน
ที่ไปทางไร่บนได้เลี้ยวเข้ามานะครับ
หมู่ห้า
ก็จะเจอประมาณสัก500 เมตร
แยกสำโรง นี่ประเดี๋ยวหมวดเทิดจะให้แอดมินไปจัด มันน่าจะมีเกมสักอย่างไหมให้แอดมินไปทำเอา
ลองเล่น ลองดู
อันเนี้ยคือใครทายอะไรถูกเนี้ย
ได้หนึ่งเส้นนะสำหรับ
หนึ่งเส้นแล้วแต่แอดมิน
เกิดด้วยนะ ได้
ว่าจะทำยังไงให้สนุกสนานกันหน่อย
ได้ครับ
ครับมอบเลยครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเข้าไปคิดเกมนะฮะ
ไปคิดเกม
นี่ FC
เส้นนี้เลยเส้นนี้เลย
นะครับเส้นนี้เลยนะครับนี่ ก็มอเตอร์เป็นคนเลือกให้ด้วยนะ
เส้นนี้ เลือกให้อันนี้ข้ออันนี้จะเล็กผู้หญิงใส่ได้
นะครับ
ผู้หญิงใส่ได้ด้วยเส้นนี้
ขอบคุณมาก นะครับ
ครับขอบคุณครับ